ย่างกะกามันหัวหน
อ่ะกินข้าวเที่ยงครับ พอนั่นครับหลังวัดบรรณคำ ปิ้งปลา
ปิ้งปลาตำบักหุ่ง
ปิ้งปลาตำบักหุ่ง ปลาดุกหน้า <laughs> ปลาดุกหน้าเฮานี่ล่ะ เราใส่เบ็ดน้ำห้วยน้ำหอง อากาศก็เป็นรั่วๆล่ะมื้อนี้ก็ได้ครับเป็นรั่วๆแต่ว่าหั้นร้อน คือฝนสิตกก็บ่ตก อืม
เอาคือเก่า
เอ้ยมันร้อนมันอ้าว
เข็งสองตัวบ่เข็งติดเบ็ดเลยน้องก็ปล่อย แซ่บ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 
โอ้ บักฮงอยู่เรือนนี่บ่
มันต้นของบักเกบักฮง น้อยน้ำแดงบักฮงตำมันนะ
อืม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 
ว่านปลูกมันเป็นบักฮงเหนียว
อืม
น้อยปุ่มๆมัน
มันเหนียว
เหนียวมันเหมือน
อืม
มันเลยยาว
ครับ
มันกรอบ
อืม
โอ้โหที่ ท้องมากินมะเขือเทศ น้ำเปียก
น้ำมะขามเปียกพร้อม อืม
คือนี่
อืมอันนี้เป็นสูตรบ่ บักเขือขึ้นใส่พร้อม
ตำใส่ก็จะแซ่บเลยเนาะ
อืม ไฟปิ้งปลาก็สิได้การล่ะครับกับไฟปิ้งปลา อืม หนังมันสิลอกแหน่จักหน่อยมันติดกระทะบ่เป็นหยัง เหล็กปิ้งใหญ่นั่นเรา เฮ็ด modify เหล็กเหล็กปิ้ง หอมหอม อืม ปลาเข็งใหญ่ก็มี ปลาเข็งใหญ่ถูกเบ็ดกินเบ็ดครับ กินเบ็ดกินเบ็ด
ปีนึงผมด้วยนี่คือ
อืม
โอ้ยตายน้อย
ใส่หลายแซ่บหลาย
หลายบ่แซ่บ
นั่นน่ะ
อืม
อืม
ได้
เฮ็ดปลาแดกไว้อยู่แต่ว่ายามใส่ก็ใส่ปลาแดกขวด อืม
เนี่ยเป็นตอนเลยต้อง
อืม
ไปจะจำ
มันเป็นตอนนี้เอาไว้ถ้าเฮ็ดปลาแดกจ้ำ
ตอนนี้
อืม
ออกสูตรทำเองเขาเนี่ยจังหน่อย
อืม
ว่านี่จะเขาว่าเดี๋ยวมันตำนัวปานนี่ได้
โอ้ยเขาคนข้าวเดียว
ใส่เขาตักปลาแดกแค่แดกเขาก็เอาหนีร่องเขา
อืม โอ้หอมตัวละพอ <coughs> หอมหอมหอม เอาตำกินเองตำกินเอง บักฮวงอยู่หัว
เกลือเยอะ
อืมบักเขือก็เกิดอยู่หัวนี่ล่ะ
นัว ชิมเลย
เออแซ่บแซ่บหอมอยู่
เดี๋ยวจะเป็นตัวใส่จังหน่อย เรียงทางมัน
อืม
บ่ได้ซีไม่เป็นหยังแห้ง อุ้ย
อืม
เดี๋ยวจะฟ้องเองนี่
ตำแบบบ้านเฮา
ปลาอยู่ปลากันเลย
อืม ปลาแดกปลาแดกปลากระเดือด
มันก็เลยปลาเข็งนี่แหละ
อืม
มันการกินไก่
อืม มากินข้าวนำกันเฮือนตานั่นครับ หลังวัดบัดนาคำ เฮ็ดเองกินเอง อาหารวันนี้ก็มีปิ้งปลาดุก เอาไปใส่เบ็ดยามมื้อแลงปลาดุกกับปลาเข็งปลาเข็งใหญ่ อืมอันนี้จะเป็นตำบักหุ่งตำบักหุ่งพร้อม อืม อืม อยู่ทุ่งนา บ้านเฮือนเราอยู่ตีนบ้านครับ <coughs> อยู่ตีนบ้านต่อทุ่งนา มันก็เลยมีเสียงนกเสียงการ้องครับมีเสียงจักจั่นร้อง อืม
ในเมืองนี่แหละแต่มันอยู่ไกลหมู่อยู่ที่มา
อืม
ตอนกินข้าวน้องเป็ก
อืม อืม ปลาก็เอาขึ้นมาสดๆเลย ไปใส่เบ็ดได้มื้อเช้านี่ก็เอามาเฮ็ดกินเลยเอือบไปเลย อยู่ผู้เดียวลูกเต้าเขาก็เป็นครอบเป็นครัวเบิดล่ะ หากินผู้เดียว เลี้ยงงัวนำ เลี้ยงงัวนำหากินนำ เดี๋ยวจักมื้อสิพาไปแหย่ไข่มดแดงพ่อนั่นเลาว่า อืม สิพาไปแหย่ไข่มดแดง
มันต้องแย่มากจังเวียดกินจังเมือง แต่มันนั่งกินบ่แซ่บ
เออ แม่น หาแหย่ไข่มดแดงเพราะแถวนี้เป็นป่ามันเป็นป่า
เฝ้าน้ำ
อ่าติดป่าติดคลองน้ำครับ อืม ติดป่าติดคลองน้ำ ยามมื้อแลงมาทุ่มสองทุ่มหลับแล้วเดะ ทุ่มสองทุ่มมาหานี่บ่เห็นดอก หลับแล้ว
นอกจากนี้เป็กนี่บ่รับ
อืม เพิ่นมียานอนหลับ
บ่รับยังจะเฮ็ดเวียกเมื่อยได้ <laughs> รับ
แต่ย่างนำงัวก็เมื่อยแล้ว มาหายามใดบ่แดดจักเทื่อ มันก็เลยเป็นค่ำๆแหน่จักหน่อย อืม กินข้าวเรือนยายนันครับมื้อนี้ ตำบักหุ่งตำบักหุ่งปิ้งปลา ก็กินจั่งซี้ซุมื้อเฮ็ดกินเองซุมื้อบ่พ่อ
อืม
เฮ็ดกินเองซุมื้อ
เพื่อเป็นยังไงกินกับเป็นผัดเป็นหมูไปนั่นเนี่ย
อืม คืออาหารนี่ก็มีหลากหลายลางเทื่อก็เป็นผัดเป็นทอดเป็นหมูไป
กับผู้เดียวมันกินไม่ยากหรอก
อยู่ผู้เดียวเนี่ย เนี่ยอยู่ผู้เดียวส่วนมากก็สิกินข้าวเจ้าแม่นบ่พ่อ กินข้าวเจ้า
มีหมูมามาหาเดี๋ยว
อืม
กินข้าวที่แซ่บซื่อ
อืม อยู่ผู้เดียวกินข้าวเจ้าหุงข้าวเจ้าไว้ก็กินอยู่เบิดมื้อ มันกินง่าย
ถุงหนึ่งกินได้จนคนน่ะ
อืม มันกับมันก็เฮ็ดง่ายง่ายเนาะ เพราะเป็นผัดเป็นทอดเนาะ
อืม
มันเฮ็ดง่าย ใส่กระทะไฟฟ้าบ่ต้องดังไฟก็อยู่ผู้เดียว กินง่าย อยู่ง่าย อยู่ผู้เดียว บ่ได้ว่าสิเฮ็ดหยังให้ลูกกินน้อมื้อนี้ อืม เพราะว่า
หากินกับลูกก็น่าไวๆ
เออ
อยากให้กินด้วย
แม่นอยากเฮ็ดกินโลดบ่ได้ว่าท่าลูก เพราะว่าอยู่ผู้เดียว มีผู้มาจ้างไปต่อเติมก็ไปครับ เป็นนายช่างต่อเติม อืม นายช่างต่อเติม บ่มีเวียกก็อยู่เรือน ยามมื้อเช้าลุกตีห้าหกโมงเช้าหาหญ้าให้งัว เออ หาหญ้าให้งัว เลี้ยงงัวอยู่สามตัว พอได้เป็นหมู่เว้า อืม พอได้เป็นหมู่เว้างัวก็ดาย อ่ะ นี่ล่ะวิถีชีวิตของผู้เฒ่าบ้านเราอยู่บ้าน อืม
ไม่ได้กินข้าวแซ่บ
อืม แม่นบ่มีมื้อนี้บ่กินข้าวได้หลาย หิวเด้
เช้ากินด้วย
แม่นบ่
เพื่อเที่ยงบ่ายบ่กิน
มันเปลี่ยนอาหารมั่งพอ
มันคืออยากแห้งคือ
เออ คิดอยากแม่นบ่
อืม
อืม ปกติอิ่มล่ะ
บ่กินเลยแล้ว
บ่ บ่หัวซาเลย
กินกาแฟแล้วก็
อืม กินได้หลาย กินได้หลาย นี่แหละ ผู้เฒ่าบ้านเฮา ลูกหลานเขาก็เป็นครอบเป็นครัวแล้วก็อยู่ผู้เดียว
คืออยากว่าตำบักหุ่งปิ้งปลา
อืม ก็ลูกเต้าก็อยู่นี่ละอยู่กับบ้านนี่แหละครับบ้านเดียวกันนี่ละ
เสาร์อาทิตย์เพื่อนยังมา
อืมเสาร์อาทิตย์เขาจังมา นะ เสาร์อาทิตย์ลูกหลานจังมาครับ อืม เป็นธงหน้าเป็นธงหน้า
ทุ่งมันบ่ไกลเมืองอยู่ใกล้ๆเลย
แต่ว่าบ่ไกลเมืองแต่ว่ามันก็คือไกลมันยังมีธงหน้าอยู่
อยู่ ที่มันกว้างซื่อ
อืม อืม เอา ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับแล้วก็ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับคุณตานันด้วยนะครับมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวจังซี่ก็ได้จังซี่ซุมื้อล่ะเฮ็ดกับข้าวกินเองซุมื้อ อืมเฮ็ดกับข้าวกินเองซุมื้อ อยู่ผู้เดียวง่ายก็บ่คือง่ายเพราะว่ากับข้าวต้องเฮ็ดแม่นบ่พอเฮ็ดกินซุคาบ
เราเฮ็ดเช้ากินฮอดแลง
ลางเทื่อเฮ็ดเช้ากินฮอดแลง อืม
เป็นพระเป็นเคยกัน อยากยังกินบ่อยากบ่กิน
อืม อ่ะเดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปนะครับ
เรื่องปลากับปลา